ดู
ชะเง้อดู
ชะเง้อดูโทรศัพท์
ชอบนะคนเนี้ยเวลาคนใครก็คุยอะไรกันเนี่ย
ไม่เอาอีอีอ่ะอีอี
อ่ะนี่
อ๋อนางคือเดินหาคนถือกล้องแหละ
ใช่นางอยากดูหน้าตัวเอง
ไม่ใช่อยากอยู่กับแม่หรอก
อ่ะ ไปอยู่กับมามีไป ดูตัวเองอ่ะเห็นไหมน่ะ ดูทำหน้า
อ้วงน่ารักน่ารักมากเลยค่ะสองสาวน่ารักน่ารักค่ะหมวยน้อยค่ะใช่เลย
สวยไหมคะ สวยไหมลูก
ใช้คำว่าน่าโอ้โหที่สุด
น่ารักคำว่าน่ารักเปลืองเปลือง
ใช้คำว่าน่ารักแบบหล่อ
เปลืองเปลืองมาก
หลานฉันหล่อจริงๆเลยฉันไม่ได้แบบอวยนะ
นี่แหละเขาเรียกว่าอวย
ไม่มีคือหล่อแบบ
เหมือนที่พ่อบอกว่าอะไรนะฉันไม่เห่อลูกหรอกนั่นแหละค่ะเห่อ
หลักฐานมัน คือหลักฐานมันแบบว่า
คือพ่อไม่อยู่เรานินทาได้
เธอหลักฐานขนาดเนี้ย
เธอมันเล่นอะไรของเธอเนี่ย
ใช่แล้วเธอไป
เดี๋ยวส่งดาว
เตรียมส่งดาว
ให้ตัวเอง
แม่มันสอนมาดีส่งดาว
อันเนี้ย ไอ้วะ เธอดินะ
แอบมองโทรศัพท์ดูหน้าเลย
ภาษาบ้านนี้น่ารักใช่เลยชุดไม่เคยซ้ำเลยสาวน้อยอะไรของหนูเนี่ยเอาหมวย ก็ถังบางนารักนะคะ
จะส่งดาวให้ตัวเอง
โอ้ยเหยียบเท้าปุ๊บนางกบเลย
โอ๊ย
ทั้งกบเลย
อาจารย์
ไอวาคนสวยใช่ ตอนนี้ พ่อบอกว่าตั้งแต่น้องพีพูดคนสวยฮะ ไอวาสวยจริงๆ ปากบ้านเธอก็สวยสวยกันหมดเลย
เออระวัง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 
3 ขวบเรียกว่าน่ารักไปอีกแบบโอ้โห น่ารักแบบไหนอะคะน่ารักแบบ <laughs> กัดฟันอะ
กี่ขวบนะ
3 ขวบ
3 ขวบ3 ขวบมันจะเริ่
สวยแบบกัดฟันอะ
มวัดอารมณ์แม่
อะไร ทำไมอ่ะ เอาอะไร
ฝากหอมแก้มอัญญา2 ที
หนูเอาอะไรลูก อะไรเอาอะไรอ่ะไป
ไอวาไหนไอวาเธอมาใกล้ๆหน่อยสิ อ้วนเธอได้ไปเยอะละ
จักรจีเจจีจักรจี
เดี๋ยวฉันจะชั่งน้ำหนักว่าใครได้ไปเยอะน้อย
ชั่งน้ำหนักใคร
ชั่งน้ำหนักกัน ทุกคนเข้าไปดูนี่หรือยัง คลิป BeamOilChannel เนี่ย
60 ล้าน บ้าน60 ล้านสนุกมากจริงๆหนูดูแล้วไง
บ้าน 60 ล้าน
สนุกมากเหรอ
สนุกตลกอ่ะ
คุณปลา 35
ฉันก็เห็นทุกคนก็เวลาคอมเมนต์นะจะบอกว่าตลกมาก EP นี้สนุกมากทำไมยอดวิวไม่ขึ้นวะ
แต่ไม่ใครดูเลย
เธอต้องเปิดใจไงเธอต้องเปิดใจมา
ไอ
เธอเข้าไปไอ้นี่
ดูคลิปบ้านฉัน
เข้าไป
แล้วก็ช่วยกดแชร์
มันตลก ตลกตอนบอกว่าเราจะนอนแล้วอ่ะแล้วก็ไม่ยอมนอนน้องพีจะไม่ยอมนอนจะว่ายน้ำจะอะไรของเขา
จะอ้วนด้วย
โอ๊ยโอ๊ย
เหมือนเทเลทับบี้เลยว่าอ้วนอะ
น้ำลายเต็มหน้า
พี่ฟ้าอาบน้ำซักผ้าค่ะ
เอาอยากจะทำอีก
เอ้ย
เออ
ไอ้จมูกอ้วน ไอวาเธอก็หันมาหาฉันไม่ดิ
ของเล่น
เขาก็หาว่าฉันไม่จัดไม่ถ่ายไม่จัด
เดี๋ยวเขาหาว่าเราลำเอียงใช่ไหม
นี่ ไอวานี่
พี่ครับเฮ้ยชอบชอบ
สงสารน่ารัก เหมาะกับแก้มเข้ากันสุดๆ
อาจารย์ ชอบเล่นหวาดเสียวอ่ะลูกอาจารย์
ใช่คนนั้นชอบคนนี้ไม่ได้เลย
อันนี้ก็ชอบแต่ต้องแบบหวาดเสียวเบาๆ
ฉันตีก้นนิดๆหน่อยๆแค่นี้อุ้ยร้องไห้แทบเป็นแทบตาย
ป้าปุ๊กลำเอียงเลยค่ะทุกคน
ไอวาคนสวยอัญญาผู้น่ารัก love หมดทั้งสี่คน
จะเอ๋
เด้อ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 
ปิกาปู
ไอวา
อาจารย์
ปิกาปู
อาจารย์
ไอวาสวยไหมล่ะ อ่ะใครเถียง เดี๋ยวสิลูกใครเถียง
ไหนยิ้มหวานกันยิ้มหวาน
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
โอ้
เฉยๆกันยิ้มหวานเฉยๆกัน
เฉยๆกัน เห็นฟันด้วย
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เห็นฟันเห็นฟัน
ยิ้มหวานยิ้มหวานเขาทำแบบ
เขายิ้มหวานเลยเหรอ
นะ
อย่างเงี้ย
ยิ้มหวานเห็นฟันด้วยเห็นฟันไง
ไหนมีดูยิ้มหวานสิ
ไหนยิ้มหวานไอ้มายิ้มหวานก่อนยิ้มหวานสวยๆก่อนเลย
ไหนตาปิ๊งปิ๊งก่อนตาปิ๊งปิ๊งด้วย
ไหนยิ้มหวานก่อน
ไหนทำตาปิ้งเออคนนี้ทำตาปิ้ง
ยิ้มหวานเฉยๆก่อน
เอ้าหัวทิ่ม
ยิ้มหวานเลย เหมือนเขินตัวเองเลย
น้องพี่น้องยีตอน 2 ขวบกว่านานๆโอ้ระวังลูก
มันมีต้องไปดูไลฟ์ย้อนแล้วแหละยิ้มหวานสวยๆ
เอากอดกอดกัน
ไม่เอาไม่เอา
กอดกันหรือตีกันเนี่ย
โอ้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 
โอ้
ไหนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บยังไงคะ
นอนกลางวันยังคะยังเลยค่ะน่ารักมาก
ไหน
จุ๊บจุ๊บก่อนเอา
เลย
เอา
เอเอเลยเหรอ
เอา
เอเอเลยเหรอคะ
เอามามิ
เอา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 
เอาโอ้ยโอ้ย
เอา ลูกทำอะไร
คุณสวีท
อู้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 
ให้มา 10 ดวง
ไหน
อู้
สาวน้อย
ไปกอดกอดไอวากอดอัญญาสิไอวา
จุ๊บจุ๊บก่อนเร็วจุ๊บจุ๊บก่อน
ไปกอดอัญญาสิ
ไอวาแบลมากใช่ ไอวาแบบตานางสวย ส่วนอัญญาก็จะแก้มนางแบบเอา
โอ๊ยโอ๊ย มันเข้าแม่แบบไม่เกรงใจเลย
มาทางนี้ลูก
โอ๊ย เจ็บไม่กลัวกลัวคิ้วแหว่ง โอ๊ยลูก
ดูตีท้ายครัวย้อนหลังคือขำเพราะว่าตีท้ายครัวก็คือดูแล้วเธอก็ต้องมาดูด้วยนะ BeamOilChannel นะ
ดูสิฉันเกือบจะโป๊แน่พวกเธอ
ใช่ไหมคะคือทั้งทริปหัวหินทั้งอะไรนะ ทั้งบ้าน60 ล้านด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรโปรดิวเซอร์บ้านเรานี่คือแบบโอ้โห ให้ทำแต่ละอันคุณเบียร์35 ดวง
ไหนไอวาจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บมามีก่อนทำยังไงจุ๊บจุ๊บมามีจุ๊บจุ๊บก่อน
จุ๊บจุ๊บ
ไหนหอมหอมมามีก่อนหอมหอมทำไง
ไหนหอมแก้มแบบนี้ทำยังไงหอมแก้ม
หอมหอมทำไงคะหอมหอม
อยากกัดแก้มอัญญาเหมือนเขี้ยวมาก
หอมแก้มแบบนี้
หอมหอมยังไงคะหอมหอมก่อน
ขอจุ๊บๆหน่อยน่ารักค่ะ
อะไรคะ